สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สุผู้สุคนนะครับ พี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัยเต้ยสะเดิด ลำเพลิน OFFICIAL นะครับ พี่น้องเมืองบรรยากาศครับ บรรยากาศตอนนี้ตอนเที่ยงครับ เอ้าแม่สวัสดีครับ สีไพ่กระตาไปใส่ครับนี่
อันมะเมียนของ
มาเมียนของ
เมียนเอากระตามาใส่หำ
นี่ <laughs> เอากระตามาใส่หำบ่มีของใส่
มันน้อยติ
มันน้อย โอ้รถวิธีเฮากำลังสิเคลื่อนย้ายนะครับ พี่น้อง
ก็จะไปตั้งมื้อนี้บ่วะ
แม่นบ่ครับฝนสิบ่ห้ามเฮาบ่มื้ออื่นแหม โอ้ยจังได๋พายุมาเข้าอั่น ช่วงสิออกงาน
ไว้มันหน่อยเด้ก็จะต้องไปตั้งกัน
จักคันครับทั้งเบิด ไปแล้วมันบ่ส่วนหนึ่งแล้วมันบ่
แม่น
นี่นะครับ ทีมงานก็กำลังจะเดินทางนะครับผม สวัสดีครับ
เอาบ่คนขับ
เย่พวงอยู่ด้วยครับพี่ครับ
เอาบ่คนขับ
<laughs>
แล้วเรียกผมคนนี้ บ้านเราอยู่พูดหมอพี่ซ้ายเลย
ว่า ครับคนละมาให้
เราขับรถบัสน้ำคือน้ำตัวน้ำยึดรัตนสิน2 ปี
น้ำมาละไปมาหนึ่ง มาเนี่ย ลงเทียบ เข้ามาได้
รถเวทีเฮากะกำลังทยอยนะครับ ไปตั้งนะครับ ทำการแสดงนะครับ เปิดวงรอบสองที่ บ้านขามเรียงนะครับ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่ได้ซื้อบัตรนะครับ อย่าลืมนะครับ พี่น้อง118 บาทเท่านั้นเองนะครับ118 บาทครับพี่น้องนะครับ ซื้อบัตรเข้าชมนะครับไลฟ์สดในออนไลน์นะครับ พี่น้องผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งอยู่หน้างานนะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับ ผม ที่ บ้านขามเรียงนะครับ อำเภอกันทรวิชัยนะครับ พี่น้องบรรยากาศดีแห้งครับตื่นกันมาพี่น้องยามมื้อเช้าตอนนี้ก็บ่เช้าแล้วล่ะพี่น้องเกือบสิเที่ยงแล้วนะครับ แต่ว่าบรรยากาศฝนตกค่ำ นะครับ บรรยากาศดีหลาย เห็นงัวเห็นควายกินหญ้ากินหญ้าอยู่น้ำทงไฮทงหน้านี่พี่น้องครับ นี่ล่ะสุดยอด อีสานบ้านเฮาแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศ มันมีแดดครับบ่มีแดดมื้อนี้ อ่ะ พ่อสวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้หอมห่วย
หัวก็ลงข้างเดียว
ได้ยังกินเนาะครับนี่
มากำลัง
ได้สวัสดีครับผม
มาด้วยครับกินข้าวครับกินข้าวครับ
ไอ้หนุ่ยหัวลงข้างเดียว
มื้อนี้เล่นอยู่ไสเล่นอยู่ไสนั่น
ที่ได้ตั้งแต่มื้อนี้แล้วบ่ครับ
ครับ
อืม
ตั้งมื้อนี้แล้ว
เอาเลยมื้อเจ
ไปที่ท่าน
อันนี้คันอนิสาไปตั้งน้ำตั้งมืออื่นกับท่านเนี่ย
คันอริสาไปน้ำหนีแห้งสีแล้วไว้ติ
แมนเราไปล่ำบ่เราไปล่ำน้ำยุนบ่
ไปครับ
ไปล่ำมืออื่นน่ะ
ครับ
โอ้ย
ขึ้นเวทีแล้วเงิน
ขึ้นเวทีบ่
ขึ้นไปที่พร้อม
บ่นอนเลยล่ะมืออื่นขึ้นว่า
เบอร์
สุดสีชมพูพ่อ
FC
สุสีชมพู
FC
โอ้ย
พร้อม
มันแมนว่าสุดสีชมพูเวทีสีชมพูแมน
อีหลีแล้วครับเห็นน้องเขาสั่งตัดแต่เด้สีชมพูเนี่ย
มันดรอปแล้วมันสิดรอปแล้วสีชมพูบอกเราหาอีหยังอะไรที่มันตัดสีชมพูสีเหลืองสี
ฮะ เอาน้องเขาก็แบบว่าอยู่ในช่วงที่แบบ
แบบไหนสัน
in love in love เออน้องบอกถือเดี๋ยวได้ in love
อันนี้ FC อันนี้สาที่นั่นมาที่
แม่นเนี่ยแม่นเมื่อแต่
ครับ
มันไหวนั่นมาเลย
คนว่า
อนิสาขวัญใจคอนวอย
เขาคอมเมนต์มาอนิสาหนุ่ยอนิสาอย่างวะ
หน่วยอันนี้สา
หนุ่ยอนิสา
หน่วยที่สาเต้นเด็ด
หนุ่ยอนิสาเต้ยเสด็จแล้วกันแล้วก็ FC เขาคอมเมนต์มา บ่ฟังแล้วบ่อยากฟังนำ
เอาไปแขกไป
จิไปก่อนจิไปเอารถตู้ลำโพง
ว่าไปก็ไปตัว
มันคนขับรถบ่มี
ครับ
เอาไปมองงานไง
แม่กรสวัสดีครับผม
รถตู้ดิ
จ้าสวัสดีจ้า
แซ่บบ่ครับ ได้กิน
แซ่บอยู่ไปก็ไปตัวขาบ่ได้เข้ากัน
ไปจอดได้ที่ตรงนั้นนี่หยิบคันนั้นไว้
ทีมงานเพิ่นก็สิได้
มาครับมา
ทยอยไปตั้งเวทีเนาะครับเนาะเพิ่นคือว่าเพิ่นสิมาซ้อมแม่นบ่ครับ
เอาคันนี้ไปเอารถตัวน้อง
ซ้อมครับ
เพิ่นสิซ้อมรำอีกแม่นบ่นี่
ซ้อมอยู่พื้นนี่แหละ
บอกมุ้ยไปก่อนเด้อบอก
นะครับจักหน่อย
ถ่ายอยู่งาน
ทีมครูเพิ่นก็สิมาซ้อมนะครับ ช่วงรำนะครับพี่น้อง ช่วงรำเรื่องนะครับเพิ่นสิมาซ้อมอยู่หม้องนี้นะครับ ก็ประมาณจักหน่อยนะครับ <coughs> ครับพี่น้องครับผมบัดนี้ก็ มานั่งชมบรรยากาศนะครับอยู่ศาลาแดงนะครับศาลาน้อย นะครับผมบรรยากาศมื้อนี้ดีแฮงอีหลีครับพี่น้องครับบรรยากาศสดชื่นนะครับบ่มีแดด นะครับ แล้วก็ธรรมชาติ ทุ่งไร่ทุ่งนา ก็เลยว่าสิร้องเพลงให้พี่น้องฟังจักเพลงเสียเด้ครับผม จบแบบเท่ๆนะครับจบแบบเท่ๆนะครับผู้ลางคนเพิ่นก็อยากฟังเสียงนะครับว่าเสียงวรชัยนี่ร้องออกมาสิเป็นแนวใดนะครับเพราะว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แบบ เป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิตนะครับเป็นลูกทุ่งแบบ ผมบ่ค่อยถนัดปานใดแนวเพลงแบบนี้นะครับแต่ว่าก็สิร้องให้พี่น้องฟังจักหน่อยนะครับ ฟังเบิ่งครับผม โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เมิดว่าเจ้ามีภัยแก่โง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้าลา เฮ็ดดีนำซุอย่าง ส่วนนำซุอย่างยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แพงปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ มื้อเจ้าสิไปก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้ข่าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโตเฮา มื้อเจ้าไปดี แม่นเจ็บส่ำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆ ยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆ ย่างออกรันเวย์ ความฮักสองเฮา ดีใจนำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจส่ำใด บ่มีดนตรีครับ ยังบ่ทันได้ถืกทำนองปานใดนะครับผม จั่งใดก็นะครับ พี่น้องก็จั่งถ้าฟังใหม่นะครับ ก็ตอนนี้กำลังหัดไอ้ลำเพลินอยู่นะครับ กำลังหัดลำเพลิน มหกรรมรถแห่นะครับ แล้วก็หลายผลงานเพลงที่พี่น้องเพิ่นขอเข้ามา ก็พยายามที่จะแกะมาร้องนะครับ ก็เลยบ่ทันได้มีเวลาได้ซ้อมเพลงกันจบแบบเท่ๆ นะครับ ก็ยังบ่ทันได้แม่นทำนองปานใด จบแบบเท่ๆ ย่างออกรันเวย์ ความฮักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจส่ำใด เนาะ นะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ที่เข้ามากดไลค์ให้นะครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวผมสิลองใส่ดนตรีให้ฟังนะครับ ผลงานเพลงจบแบบเท่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิลงไว้ส่ำนี้นะครับ พี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ